อา เสียงคำอุทาน อาหยี น้า ป้า ไอ เตี้ย อ้ายเฮ้า งานอดิเรก อันจิ้ง เงียบ ป่า นำ เอา ปัน ย้าย ปัน ชั้นเรียน งาน กะของงาน ปั้นฝ่า วิธี ปั้นกงซื่อ ออฟฟิศ ห้องทำงาน ปั้น ครึ่ง ปังหมัง ช่วยทำธุระ เปา ห่อ กระเป๋า เป่า อิ่ม เป่ยฟัง ภาคเหนือ ทิศเหนือ เป้ย ถูกกระทำ โดน ปีจื่อ จมูก ปี่เจี้ยว เปรียบเทียบ ค่อนข้าง ปี่ไส้ แข่งขัน ปี่จี้เปิ่น สมุดจด คอมโน้ตบุ๊ก ปี้ชี จำเป็นต้อง เปี้ยนฮว่า เปลี่ยนแปลง เปียเหริน คนอื่น ปิงเซียง ตู้เย็น ปู้ตั้น ไม่เพียงแต่ เอ๋อเฉ อีกทั้งยัง ไช่ตัน รายการอาหาร ชันเจีย เข้าร่วม เฉา หญ้า เฉิง ชั้น ช่า ขาด ไม่ครบ